สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเว็บซื้อ ไอ ดี แรๆมาแนะนำนะครับผม และก็มีแฟนเพจซื้อขาย ไอ ดี มาแนะนำด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่เลยนะครับผมสำหรับราชดงช็อปเรนเจอร์นะครับ มี ไอ ดี เน้น collabo ขายเต็มไปหมดเลยนะครับ มันเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่หากลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนนี่เลยนะครับไลน์เรนเจอร์ชมรมดองตัวป้ายเหลืองซื้อขายแลกเปลี่ยนไทยแลนด์มาเข้ากันเยอะๆนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง NuenG GTC นะครับผมก็โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็ทุกคนก็น่าจะได้กันแล้วนะครับผมเพิ่งล็อกอินได้นะครับอ่ะก็อันนี้จะเป็นตั๋วเก้าปีนะครับน่าจะเป็นโค้งแบบสุดท้ายแบบสุดท้ายแล้วนะครับก็จะ ห้าใบนะครับอ่าตั๋วเก้าปีห้าใบถึงวันที่สามสิบเอ็ดนี้นะครับโอเคนะครับก็ ตั๋วเก้าปีนะก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับภารกิจอะไรอย่างงี้ถ้าใครไม่ได้ก็ต้องรอ เก้าจุดห้า เนาะ เก้าจุดห้า อาจจะมีกิจกรรมดีๆเข้ามานะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับมารับเกียร์นะครับดาวกระจายลีโอนาร์ดกันนะครับแล้วก็ไปดูนะว่าผมจะใส่ตัวอะไรแล้วเกียร์ชิ้นเนี่ยสามารถเอาไปใส่ตัวอะไรได้บ้างนะครับผม อ่ะ โอ้โห เบบี้โซดาไม่ออกเลยนะครับอันนี้ผมอัดตอนเช้าเนาะยังไม่ได้นอนเลยต้องขออภัย <laughs> นะครับอาจจะเบลอๆหน่อยนะครับเอามาเดี๋ยว มารับกันนะครับก็ล็อกอินครบสามสิบวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่าเดี๋ยวมาดูหน่อยนะครับ นี่เลยนะครับนะล็อกอินนะครับสามสิบครั้งนะครับดาวกระจายลีโอนาร์ดหนึ่งชิ้นนะครับเจ็ดดาวนะครับอ่ะกดรับมาเลยนะครับ โป๊ะเรียบร้อยนะครับผมอ่าโอเคก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ อ่าเกียร์ดาวกระจายลีโอนาร์ดนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะเอาไปใส่ให้ตัวอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูเกียร์กันนิดหนึ่งนะครับ คือเกียร์นะครับมันน่าเสียดายอ่ะมันน่าเสียดายยังไงคือเกียร์ดาวกระจายลีโอนาร์ดเนี่ยมันจะคล้ายๆกับค้อนลีโอนาร์ดนะอ่าคล้ายๆกันแต่ค้อนลีโอนาร์ดเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกนะมันจะเป็นพลังชีวิต อ่าซึ่งมันจะเหมาะอยู่แล้วนะครับสำหรับเกียร์สายพลังอ่ามันจะเหมาะกับเกียร์สายพลังอยู่แล้วสำหรับค้อนลีโอนาร์ดประมาณนั้นนะครับก็เกียร์ดาวกระจายลีโอนาร์ดเนี่ยที่มันน่าเสียดายตรงที่เกียร์นะครับเขาแจกฟรีนะอ่ะเกียร์เขาแจกฟรีมันเป็นสายพลังเนาะอ่าแต่มันมีโจมตีกายเข้ามาซึ่งการเลือกใช้เนี่ย เราต้องประยุกต์ใช้เอานะครับใส่ได้แค่สองสายนะจะใส่พลังกับไหวอ่าว่องไวได้นะครับแต่ว่องไวจะไม่ได้ออฟสี่ส่วนสายไหวพริบเนี่ยใส่ไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นโจมตีกายใส่ไหวพริบไม่ได้นะครับไม่ใช่โจมตีรวมไม่ใช่เวทโจมตีนะครับการใส่เกียร์นะครับผมก็เกียร์ชิ้นนี้นะครับถามว่าไปใส่อะไรได้บ้างนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปช่วงต้นเลยก็คือใส่เป็นสายว่องไวนะครับไม่ก็ไปใส่เป็นสายพลังแต่สายพลังเนี่ยคือ เราก็ต้องมาดูนะครับว่าเฮ้ยเราจะใส่ให้ตัวไหนถ้าเป็นผมเนี่ยผมอาจจะไปใส่สายพลังที่มันแบบ skill มี damage หน่อยเพราะว่าเกียร์เขาเป็นค่าโจมตีกายมันจะทำให้ damage skill มันแรงขึ้นนะประมาณนั้นนะครับหรือใครจะใส่แบบสายพลังเพื่อเอา orb ปล่อยตัวก็ได้นะครับอ่าเอา orb ปล่อยตัวก็ได้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับแล้วแต่จะเล่นกันหรือ จะเอาไว้ใส่สายว่องไวนะครับอย่างบางคนเนี่ยช่วงนี้นะครับแซลลี่พิชเชอร์อ่าแซลลี่พิชเชอร์ได้มาก็ใส่ได้นะพิชเชอร์แต่ถ้าใส่เนี่ยเราต้องยอมรับตรงที่แบบอ่าถ้าใครมีคาถาคริสต์มาสอยู่แล้วเนี่ยจะดีกว่าอ่าถ้าใส่นะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ สำหรับแซลลี่พิชเชอร์อยู่ไหน นี่แบบบางคนแบบเพิ่งมาเริ่มเล่นเดือนนี้แล้วสุ่มได้แซลลี่พิชเชอร์มานะครับก็ใส่ได้นะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะตรงที่ถ้าเราใส่ตรงเนี้ยไปนะครับก็ มันก็จะได้นะครับแต่ก็คืออาจจะไม่มีค่าเลือดเพราะว่าคาถาคริสต์มาสเนี่ยมันจะดีเหมือนกันถ้าให้ผมเทียบนะระหว่างคาถาคริสต์มาสกับอ่าเกียร์ ดาวกระจายเลียวนาร์ดเนี่ยมันจะคล้ายๆกันถ้าถามความดีผมว่าคาถาคริสต์มาสดีกว่าเพราะว่าคาถาคริสต์มาสมีทั้งโจมตีกับพลังชีวิตอ่าในในสองสองออฟเนาะหลักๆและออฟสามก็เป็นต้าน skill ซึ่งสามออฟหลักดีนะครับแต่ไอตัว ดาวกระจายลีโอนาร์ดเนี่ยมันเป็นสายพลังเนาะมันไม่ใช่ว่องไวเราก็เลยไม่สามารถหลีหาได้แต่แต่พื้นฐานใช้ได้อยู่อ่ะโอเคไปเดี๋ยวเรามาอัพกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาตัวใส่ให้นะ นี่ มันเป็นเจ็ดดาวมันไม่ใช่คือวันนี้มันไม่ใช่วันนั่นเลยนะวันอัพเนาะเออวันอัพวันอัพเกียร์จะเป็นเสาร์อาทิตย์จันทร์นะเสาร์อาทิตย์จันทร์จะอัพเกียร์คูณสองมันจะไม่เปลืองวัตถุดิบ อ่ะแต่เราเราของเหลือเนาะอ่ะของเหลือก็อัพอัพไปนี่ ผมย่อยหมดเลยนะก็ max เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะครับค่า max ก็พลังโจมตีกายนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็สูงสุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่าใช้ skill ต้าน skill นะครับ ห้าสิบจุดสี่ ก็ผมว่าค่าพื้นฐานก็โอเคนะเป็นเกียร์แจกฟรีที่โอเคแต่น่าเสียดายนะครับที่ ไม่ใช่พลังชีวิตนะเออเป็นโจมตีกายนะครับผมก็อาจจะใส่ลำบากหน่อยแต่ก็ใช้ได้อ่าแต่ก็ใส่ได้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปหา Ranger ใส่กันก่อนนะครับอย่างตอนเนี้ย Ranger หลักๆผมเนี่ยผมจะมีค่อนข้างอ่ะอันนี้คือทีมลง พี วี พี ผมเนาะอันนี้คือทีมลง พี วี พี ของผม นะครับลงทีมลง พี วี พี ผมก็จะ เนี่ยบากิเนี่ยไม่ต้องใส่แล้วบากิดีอยู่แล้วเอเลนก็ดีอยู่แล้วไม่ต้องใส่นะครับเอเลนผมเล่นเป็นปล่อยตัวสองจุดไงนี่นะครับโจมตีรวมเป็นเป็นปล่อยปล่อยสองจุดนะครับก็ปล่อยตัวไวหน่อยบาวล็อกก็โอเคอยู่แล้วพิชเชอร์ก็โอเคอยู่แล้วนะครับ รีไวก็โอเคนะครับไม่ต้องเปลี่ยน อ่ะโอลิเวอร์น่าสนใจนะครับเพราะว่า อ่าเราเขาเรียกอะไรนะ เรามีเกียร์ค่อนข้างดีแต่โอลิเวอร์น่าเสียดายตรงที่ถ้าผมถอดนั้นเนี่ยออกเนี่ยพลังชีวิตเขาจะหายไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูคือมันน่าเสียดายที่มันไม่มีพลังชีวิตนะครับอาจจะเล่นออฟสี่เป็นพลังชีวิตก็ได้แต่ผมชอบปล่อยตัวไง <laughs> อ่ะส่วนกบนะครับกบได้ไหมก็ มันมีใช้ skill เนาะแต่ก็ใช้ได้ใช้ได้เอาไปใส่ตัวบินได้อยู่นะครับเล็มนะน่าสนใจนะครับเล็มเออแต่เล็มผมก็ไม่เอาดีกว่าใส่แบบเดิมดีกว่าอ่ะก็เอามาใส่ให้โอลิเวอร์นะครับอ่ะคิดละเอามาใส่ให้โอลิเวอร์ไปนะครับแล้วก็ หาออฟสี่เป็นปล่อยตัวนะครับผมไปเดี๋ยวขอถอดก่อน นะ เพราะว่าค่าโจมตีเนี่ยมันสี่สี่สี่นะค่อนข้างเยอะนะครับโจมตีมันเยอะแต่แค่เสียดายไม่มีเลือดหรือว่าผมอาจจะเปลี่ยนใจแต่ค่อยไปหาเลือดก็ได้หรือว่าจะเป็นปล่อยตัวประมาณนี้แต่อยากได้ปล่อยตัวนะครับอยากได้ปล่อยตัวจะได้ปล่อยตัวเร็วนะครับ เออ อ่ะนี่นะครับเลือดเหลือแปดล้านโอ้โห โคตรบางนะครับคือแปดล้านนี่ปล่อยเดินไปตายเลยปะเนี่ย <laughs> เออนะครับเออนี่แปดล้านเองนะโอ้บางมากเลยนะครับเรนเจอร์ บางแบบบางเกินนะครับ เอออย่างพิชเชอร์ผมมันยังไอ้นี่เลยอ่ะนะฮะ ใช่ไหม เออ บางไม่ไหวนะครับ <laughs> อ่ะมาครับผมบ้านเดี๋ยวเรา ไอ้นี่กันนะครับ ข้ามขีดจำกัดนะครับไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ไอ้นี่ผมค่อนข้างเหลืออยู่ผมก็อัพ max ไปเลยไม่เป็นไรหรอกมันเป็นเกียร์แจกใหม่นะครับเราก็ซัดกันไปเลย max ไปเลยอ่ะเดี๋ยวมารีหากันนะคือมันจะบางเกินไปนะถ้าถามในมุมผมเนี่ยอาจจะเอาเป็นพลังชีวิตก็ได้นะออฟสี่เอาเป็นพลังชีวิตสูงสุด สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะเดี๋ยวมารีหากันนะเนี่ยมันจะบางมากเลยนะมันเสียดายถ้ามันเป็นพลังชีวิตเนี่ยมันจะดีกว่านี้นะครับเออโจมตีกายไม่เอาแล้วนี่ครับเออพอแล้วนะครับ แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วนะฮะ คัมภีร์จะพอหรือเปล่าประเด็นนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะว่าได้ปล่อยตัวไหมนะครับ แต่บางเป็นบางเป็นไอ้นี่เลยนะทีมผมเนี่ยถ้าได้ <laughs> โอลิเวอร์แบบปล่อยไปปล่อยไปตายแต่ผมเน้นความสามารถ hyper เนาะติดแร่พันธุ์มันแล้วกัน เฮ้ยปล่อยตัวหน่อยลูก โอ้โห โอ้โหพลังชีวิตสี่ร้อยแบบนี้เราเล่นพลังชีวิตไหม <laughs> เออเราเอาพลังชีวิตไหมเออไม่ต้องแล้วเนาะเอาพลังชีวิตไปก็ได้ปะปล่อยตัวไม่ต้องนะครับก็ อ่าดีแล้วนะอ่าอย่างอันนี้ก็เป็นรถแร่แล้วก็นี่รถแร่ต้านหลบลดความเสียหายนะครับอันนี้ก็พลังชีวิตโจมตีกายอ่ะสวยแล้วนะครับเออไม่ต้องรีหาและใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับผมอ่ะไปเดี๋ยวเรา ไปซัดกันซะหน่อยนะครับสำหรับเกียร์ดาวกระจายลีโอนาร์ดนะครับอ่ะเดี๋ยวขอย้ำนะสำหรับเกียร์ดาวกระจายลีโอนาร์ดเนี่ยแนะนำให้ใส่กับพวกอ่า damage ที่มี damage skill นะครับอ่ะอย่างโอลิเวอร์ผมใช่ปะผมก็มี damage skill เนี่ยยังพอน่าใส่เป็นอ่าทะลุนะพยายามเน้นนะครับเป็น damage ทะลุกระเด็นทะลุอะไรก็ได้นะครับเป็น damage ทะลุไว้นะครับสำหรับสายพลังเนาะถ้าจะไปใส่ออฟสี่ก็จะเลือกเป็นปล่อยตัวหรือพลังชีวิตแบบผมก็ได้นะครับหรือบางคนจะเอาไปใส่ให้พวกสายว่องไวที่มันมี damage skill อยู่แล้วเป็นทางปวดก็ได้เหมือนกันพวก pitcher ก็ใส่ได้นะครับหรือ ใครจะเอาไปใส่พวกอดูบิสอ่าใส่ได้อดูบิสถึงจะไม่มี damage skill ก็ใส่ได้นะครับเอาเป็นออฟ อ่าเอาเป็นออฟแบบปล่อยตัวหรือว่าจะออฟออฟออฟเลือดก็ได้แล้วแต่เราจะเล่นกันนะครับหรือว่าบาวมายากลอย่างเงี้ยบาวมายากลก็ใส่ได้นะครับเป็น damage skill เนาะติดลาดเด้ง skill หนึ่งเป็นอ่าทางแบบเขาเรียกอะไรนะอ่าทางแบบทะลุอ่ะเออเป็นมันเป็นแบบ damage ทะลุและ skill มันค่อนข้างรีไวเนาะ skill หนึ่งของบาวมายากลอ่าแต่แรกอาจจะหนักหน่อยประมาณนั้นนะครับ จะอานาฬิกาปลุกก็ใช้ได้นะเออนาฬิกาปลุกก็ใช้ได้ลองลองลองดูเอาลองลองดูเอานะเพราะว่าเกียร์มันก็เกียร์แจกฟรีอะเนาะเราก็อย่าไปอะไรมากอย่างน้อยเขาก็ทำมาแจกให้เรา มันก็ยังดียังใช้งานได้นะครับผมอ่ะไปเดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่านะครับผมไปลุยนะครับ อ่าสิบขนนกนะครับใส่เลยนะครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ rank หูคือแบบตึงแบบตึงเวอร์นะครับ rank บนตึงจัดเลยนะครับ rank มาร์ทนะ เออตึงมากเลยเกียร์ถ้าไม่มีเกียร์ดีนี่ขึ้นไม่ได้นะครับตัวก็ต้อง up นะฮะอ่ะเดี๋ยวปล่อยโอลิเวอร์ไปหน่อยนะครับ เออจะได้เห็นโอลิเวอร์เราเฉิดฉายหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> จะได้เห็นโอลิเวอร์เฉิดฉายหรือเปล่าไม่รู้นะครับอ่าเอายืนได้อยู่ยืนได้อยู่นะครับไม่น่าเกลียดอ่า ยืนได้อยู่เอาเอามายืนคู่กับไอ้นี่ไงเอเลนนะครับเอเลนตัวเดียวไม่ไหวเอเลนมันไปทางหนีเพื่อนเออหนีเอาแท้งเข้ามารับ คืออารมณ์แบบเอเลนมันจะแบบ โดดอะโดดข้ามใช่ป่ะแล้วแทงเขาก็จะมาตีกองหลังเราเพราะฉะนั้นผมเลยต้องเอาโอลิเวอร์ไปยืนด้วยนะครับให้มันยืนได้หน่อยจริงๆกะว่าจะเล่นปล่อยตัวแหละนะครับแต่มันจะทำให้ทีมมันลำบากเนาะเออเราก็ควรเล่นให้มัน balance balance ไว้นะครับ เอามา นี่เล่นให้มัน balance balance ไว้นะครับปั๊บ วิ เห็นไหมพอกระโดดหนีเพื่อนไม่มีตัวยืนก็กองหน้าเขาก็มาตบมาตบพื้นหลังเราเนาะแล้วคือกองหลังมันบางอยู่แล้วพวกว่องไวไหวพริบเนาะมันจะบางอยู่แล้วเลยต้องมีตัวยืนหน่อยนะครับ อย่างผมเนี่ยมีตัวยืนอยู่สองตัวที่นับได้นะ เอ้ยแต่เล็มก็พอยืนได้อยู่เป็นว่องไวที่ยืนได้อยู่เล็มนะครับพลังแฝงเขายังใช้ได้อยู่แต่ยืนได้จริงๆเนี่ยก็เอเลนแหละนะครับโอลิเวอร์ก็อ่ะได้อยู่พอมายืนถูไถได้อยู่ครับผม เรียบร้อยนะครับ อ่า ก็ดีนะก็ดีนะก็ดีนะครับ โอเค เฮ้ย สงสัยมันจะอ๋อเหลืออีกสองวัน ผมก็งงว่าทำไมผมถึงชนะได้ ปกติมันจะตึงมากนะครับ ตึงกว่านี้อีกนะครับ เนี่ย โอ้โห max กันขนาดเนี่ย ใครจะไปไหวอ่ะ ใช่ไหม max หนึ่งสองสามสี่ห้า สี่ตัว อ่ะ เดี๋ยวลองหน่อยดี max สี่ตัว ไม่น่าไหวนะ เออ ทีมนี้ max ต้องสี่ตัว เรา max สาม แต่มันอาจจะวัดที่ค่าเกียร์ด้วย อ่ะ เรื่องเกียร์ เรื่อง อ่ะ ความสามารถ hyper combo อะไรเงี้ยนะครับ ใช่ คือถ้า คือถ้าบาวมายากลเขาอ่ะ ไม่ทำรถแร่ดีๆอ่ะ ผมน่าจะมีโอกาสชนะนะ ด้วยแบบเพิ่มแร่พันธุ์บ้างอะไรเงี้ยเนาะ ทีมผมมันจะมีหยุดเพิ่มแร่พันธุ์นะครับ ผสมกันเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ต้องดูถ้าคือเกียร์ ถ้าคือเกียร์พื้นฐานเขาดีทุกตัวเนี่ย ยังไงผมก็แพ้นะครับ ยังไงก็แพ้อยู่แหละ แต่เรา เราต้องดูไง เราต้องดู เรา เราต้องลองตีนะครับ นี่ เออ เราเลือกเอานะ ใช่ เพราะว่าลีกบนๆเนี่ย เขาต้องเกียร์แน่นจริงๆนะ ลดแร่ต้อง สองจุดสาม จุดอะไม่งั้นเล่นลำบากเวลาเจอแร่พันธุ์อะเนาะ ใช่ เนี่ยเราผมก็ชนะได้ อันนี้มันเป็นการวิเคราะห์นะครับ เราเล่นมาถึงจุดหนึ่งเราต้องวิเคราะห์ว่าเอ้ยเราจะตีทีมอะไรแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ คือ บาวมายากลเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีตัวหนึ่งนะ ผมใช้คำว่าดีตัวหนึ่งแต่แค่มันมีปัญหาเรื่องแร่นะครับ เนี่ยเห็นปะ พันสองเนี่ย ถ้าโดนผมเพิ่มแร่พันเนี่ย เพอเพอสองพัน up ถึงจะไปเล่นจริงโดนลดก็จริงอ่ะ เนี่ยเกียร์เขาดีหมดเลยนะ เนี่ยเห็นไหมเกียร์เขาดีหมดเลย แต่คือเราใช้การแบบการวิเคราะห์เอาว่าแบบเฮ้ยแบบนี้เราพอจะไหวนะ เออ Ranger แบบเนี้ยถ้าเราแบบเฮ้ยได้ก็ลองดู เฮ้ยแต่จริงๆผมก็น่าแพ้เหมือนกันเนาะ อย่างอาดูบิทก็แน่นนะครับ โอ้ชุดเล็ม นี่นี่ไอดี bug หรือเปล่าชุดเล็ม <laughs> ชุดเล็มแบบออกกระจายเลยนี่ไอดี bug หรือเปล่าเนี่ยนะครับ เออออกต้องกี่ตัวนะครับ นี่นะ แบบคือแบบถ้ามาเทียบกับผมนะ คือแบบเกียร์คือคนละเรื่องอะแต่เราชนะได้ด้วยแบบทาง combo ทางไอ้นี่เราที่เราเล่นนะเนาะอย่างที่เราบอกการปั้นตัวมันไม่จำเป็นเนาะ มันอาจจะเราจะเล่นทางทางแบบของเราอะไรเงี้ย ถ้าเทียบกับผมนะ ดูดูเมื่อกี้นะ สังเกตแล้วก็มาดูของผมนะครับ คือมันต่างกันมากของผมเนี่ย จะเล่นมาทางแบบรองเท้ารถแร่หมดเลยนะครับ ซึ่ง Ranger ผมก็จะบางซะส่วนใหญ่เห็นไหมรองเท้ารถแร่เนี่ยทีมผมเนี่ยที่เล่นจริงเนี่ย นี่ทีมสองเล่นจริงเนี่ยสิบตัวรองเท้ารถแร่จัดไปแล้วเก้าตัว <laughs> ยกเว้นเอเลนมีห่วงยางใส่ให้เห็นไหมคือมันอยู่การที่การเล่นแล้วก็ทาง combo ทางอะไรอะมีเกียร์ คือเกียร์มันไม่จำเป็นจะต้องแบบใส่โดนแน่นอนสิบตัว ใส่ตัวที่มันจะเป็นจะเป็นจริงๆ ส่วนตัวละครอื่นเราก็มาเสริมประมาณนั้น อย่างเอมิเลียเงี้ยผมก็เป็นตัวเสริมเลมก็เป็นตัวเสริมไปละนะครับ ผมก็ไปพึ่งตังตัวอื่นละ เพราะว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เพราะว่าตอนนี้ผมอยากจะลองแบบพึ่งตัวอื่นๆดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตเลมเอมิเลียมันก็จะโดนตก meta ไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็จะไม่ได้เก่งละ ผมก็เลยแบบโยกเกียร์มาใส่ตัวอื่นไปเลยเล่นไปเลยประมาณนั้น อ่ะแบบเนี้ยน่าสู้เหมือนกันนะครับ บาวมายากลอดูบิทเนี่ยคือ max คือถ้าเจอแบบเนี้ย ถ้าใครไม่มี damage นะ ไม่มี damage อย่างไว้ตัวเนี้ยนะครับ หรือพิชเชอร์เนี่ยเหนื่อย มันจะอึดมากนะครับ เดี๋ยวผมตีให้ดูผมน่าจะแพ้นะทีมเนี่ย คือแบบผมมี pitcher แค่ตัวเดียวนะครับ ถ้าผมมี pitcher คู่กับไว้เนี่ย ยังพอไหวอยู่นะครับสำหรับ อ่าบาวมายากลแล้วก็อดูบิดนะ คือมันจะอึดมากนะครับ อึดแบบอึดอ่ะ มัน max ทั้งคู่อ่ะ ต่อให้เกียร์จะไม่ดีนะ แต่มันเป็น ranger max อะครับ เออ มันมันก็ปล่อยตัวเร็วด้วยนะครับ ความสามารถมันก็ดีอยู่แล้ว เนี่ยผมดันเขาไม่ได้เลยนะ อืม มันมันต้องเลือกนะครับ อย่างถ้าผมเจอแบบเนี้ยผมก็จะไม่ตี เราก็จะพยายามรีหนีได้ก็รี เออ ทั้งตัวหนืดเนาะ เออ ทาง combo ตัวหนืดด้วย ลืมดูด้วยนะฮะ ใช่เนี่ย สู้ไม่ไหวจริงๆนะครับ สู้ไม่ไหวจริงๆ เจองี้สู้ไม่ไหวจริงๆนะครับ เพราะว่า เราเอาเขาไม่ได้นะครับ ยิ่งเขาปล่อยมาเยอะ เราก็ยิ่งติดตัวหนืดตัวหนืดไปนะครับ นี่ เนี่ย ถ้าไม่มีแบบ damage อย่างไว้อย่างเงี้ย มาจะจะเนี่ยไม่ไหว เอาไม่ลงจริงแล้วคือเกียร์ดีด้วยนะ <laughs> เกียร์ดีด้วยนะครับผมไม่ไหวไม่ไหว อ่ะ โอเคไป เดี๋ยวอีกสักเกมหนึ่งเกมสุดท้ายนะครับ มา เขามีตัวบินนะ อ่า อย่างทีมเนี่ยน่าตีอยู่นะครับ มีมายากล max หนึ่งตัว อ่า พิชเชอร์ร้อยหกสิบ เอมิเลียร้อยหกสิบเนี่ย ยังสาม อย่างเอมิเลียร้อยหกสิบเนี่ย ถ้าเกียร์ลดแร่ไม่ดีเนี่ย ก็โดนเพิ่มแร่เจ็บอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ศักยภาพเขาแน่นนะ อืม อ่ะ เดี๋ยวลองตีดูทีมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาการบินมาหนึ่งตัวแล้วกันเนาะ อ่า เอาการบินมา เพราะว่าเราไว้ใจแซลลี่มอไม่ได้นะครับ ต้องเอาการบินมาช่วย นี่การบินแล้วก็หมักลุกไปเลยนะ แซลลี่หมักลุกผมก็ใช้ร้อยสี่สิบนะครับ แบบนี้ อ่ะ ไปลุย โกนี่ครับ ไป จัดการนะครับ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ ต้องลองดูนะครับ อ่ะโอเคนะครับ คือบางทีอ่ะบางทีมแล้วอ่ะอันนี้อันนี้เป็นทริคเล็กๆนะ บางทีมเขามีตัวบินใช่ไหมบางทีเราอาจจะชนะเขาได้นะ ถ้าเรามีการบินอ่ะเออเพราะว่าบางทีอ่ะคนที่เขาเอาตัวบินเนี่ยไปป้องกันทีมเขาอ่ะคือทีมส่วนใหญ่เขาจะบางเออมันมันจะเจาะได้อ่ะผมใช้คำปนะเวลาผมเจอตัวบินเนี่ยผมจะค่อนข้างสู้บ่อย เพราะว่าลมเหมือนเราแบบจะเจาะได้เออจะเจาะได้นะเหมือนจะเจาะได้เพราะว่าเขาเอาตัวบินมาใส่ในทีมป้องกันเนี่ยเขาต้องยอมสูญเสีย ranger ภาคพื้นไปหนึ่งตัวอ่ามันจะประมาณนั้นเท่ากับเขาจะเสีย ranger ภาคพื้นไปหนึ่งตัวซึ่งตัวบินเนี่ยถ้าเราแบบมีตัวกันบินดีๆอะไรเงี้ยสักตัวหนึ่งเนี่ยเอาไปเล่นได้สบายนะครับอุ้ยผมโดนตัวหนืดดูดิดู combo ตัวหนืดดิไม่ได้ปล่อยตัวเลยครับเห็นปะเนี่ยมันเกรียนนะตัวหนืดนะต้องให้ปรับแล้วมั้งเนี่ย <laughs> แพ้เลยนะครับเออแพ้เลยแพ้เลยนะครับเฮ้ยเด่นตัวบินผมตีป้อมแตกเลยไง <laughs> เออตัวบินผมตีป้อมแตกนะเออนี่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 เนี่ยปั้นตัวบินมามีประโยชน์นะจริงๆเราจะแพ้นะแต่ตัวบินเราชนะเขาได้แสดงว่าเขาไม่มีการบินหรอหรือว่าการบินเขา เออเขาไม่ได้ใส่กันบินจริงด้วยนะ เออเอาไปเดี๋ยวไปดูใหม่นะเนี่ยอย่างแบบ บางทีมที่เขามีตัวกันบินไอ้ตัวบินใช่ปะถ้าเรามีตัวกันบินแบบอย่างแซลลี่หมักลุกอะใส่เกียร์ก็ไม่ได้ดีมากนะของผมอะใส่หมากรุกก็พอได้แล้วก็เล่นไปนะครับเนี่ยเออบางทีแบบภาคพื้นเขาอาจจะไม่ได้แน่นมากอะไรเงี้ยเขามาเอาตัวบินมาป้องกันเราก็อันนี้หลอยๆป้อมไปยื้อไป นะครับ เออผมโอ้ชนะได้เพราะตัวบินเนาะเออแจ๋วแจ๋วแจ๋วนี่ผมก็เล่นนะเอาตัวบินมาใส่ไว้นะครับเอาไว้บินตีป้อมแบบนี้คือตอนเนี้ยในลีกสูงๆเนี่ยบอทค่อนข้างฉลาดเห็นปะพอผมกดน้ำแข็งปุ๊บเนี่ยบอทก็จะอมตะนะครับซึ่งมันจะแพ้ละเราจะแพ้แล้วส่วนใหญ่ละนี่แท้งผมก็จะยืนไม่ได้แล้วเพราะว่า อาโดนเขาสวน กองทัพเขาเขาไม่หายเนาะเออเพราะว่าผมไม่ได้ปล่อย pitcher ไปเยอะ เออก็โดนสวนมานะครับนี่ อันนี้ก็เพิ่งตัวบินตีนะโอ้กระตุกมากเลยนะครับนี่ตัวบินผมก็เคาะป้อมไปเลียวนาเคาะไปทีละนิดทีละนิด จริงๆผมก็จะแตกเหมือนกันนะเนี่ยจังหวะแบบ แป๊บเดียวจริงๆอ่ะเออนิดเดียวจริงนิดเดียวจริงอ่ะโอเคนะครับผมก็คลิปนี้ประมาณนี้นะขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับมีคนมาเช็คผม <laughs> เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีนะครับผม